เช้าวันนี้ที่วัดโพธิ์แก้วนพคุณอำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตอนเช้าเช้า ประมาณตี ห้าครึ่งมีฝน ตกลินลินจ้ะ วันนี้ท้องฟ้า มืดครึ้ม ตอนเช้าเช้าก่อนออกบิณฑบาตมีฝนเล็กน้อยจ้ะ
เออ มันถือว่าตรงสี ไม่เอาเอาขอลูก